สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตรดานุใจกอง และนางสาวรัตนพรหอมวงค่ะ ทีมของพวกเรานะคะคือ SURVIVE5 นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ ค่ะ ของพวกเรานะคะก็คือทำผลิตภัณฑ์สตาร์ไฟสารยับยั้งตัวอ่อนของแมลงวันนะคะ โดยมีกากน้ำตาล EM น้ำส้มสายชู และสุรา ขาวนะคะ เป็นส่วนประกอบค่ะ ก็คือจะทำไอ้น้ำหมักตัวนี้นะคะ คือจะไปยับยั้งไข่ของตัวอ่อนแมลงวัน เพื่อที่จะไม่ให้ไข่ของตัวอ่อนนะคะ เติบโตไปเป็นตัวแก่ได้ค่ะ และก็ยังลดกลิ่นเหม็นของน้ำหมักนะคะ อีกอย่างนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ แล้วก็คือปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ค่ะแผนธุรกิจของเรานะคะคือโดยที่ ทีมของพวกเรานะคะจะขายผลิตภัณฑ์โดยตรงกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเลยค่ะแล้วเรานะคะจะมีการ วางจำหน่ายนะคะตามบูธต่างๆนะคะออกจัดบูธตามตลาดนัดอย่างนี้ค่ะแล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าของเรานะคะที่สนใจอะค่ะรู้จักผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นค่ะแล้วเราจะมีขนาดทดลองให้ใช้ฟรีด้วยค่ะ